พร้อมนะคะ แล้วขออนุญาตเริ่มค่ะ คือมีวันนี้มีข่าวที่จะ อัปเดตทางสื่อมวลชนนิดนึงก็คือเรื่องของจำนวนนะคะ เพราะว่า พี่ๆสื่อเองก็ถามมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามีการอัปเดตตัวจำนวนเนี่ยจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยที่มีตัวเลขเข้ามา แล้วก็ตัวเลขกับทางที่กทมใช้ ในการปฏิบัติการหน้างานด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาสว่าเนื่องจากทางพิสูจน์หลักฐานทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ตรวจสอบข้อมูลดูข้อมูลของจำนวนทั้งหมดเทียบกันกับการแจ้งเขาก็จะขอให้เราเนี่ยปรับข้อมูลให้เหมือนกันให้เสมอกัน ก็เดี๋ยวให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติพูดถึงตัวเลขก่อนว่าตัวเลขอันไหนเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแก้ว่าในกระบวนการทำงานของเราเนี่ยก่อนที่เราจะปิดงาน ซึ่งเราก็มีการคาดหมายกันว่าเราจะปิดงานก็คือรื้อจนเสร็จเนี่ยเมื่อไหร่ แล้วก็จะได้ทำให้ทางสื่อมวลชนและประชาชนเนี่ยเข้าใจตัวจำนวนเนี่ย ไม่แตกต่างกันนะคะ
ค่ะในนามของศูนย์พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีญาติผู้สูญหายเนี่ยแจ้งเป็นผู้สูญหายเนี่ยจำนวน 99 รายนะคะ ซึ่งวันนี้เห็นว่ามีจะไปแจ้งเพิ่มอีก1ราย ก็จะเป็นผู้สูญหายที่แจ้งทั้งหมดเนี่ย100 ราย ปัจจุบันเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยเรามีศพที่ส่งศพและชิ้นส่วนที่ส่งเข้าไปพิสูจน์เอกลักษณ์เนี่ยจำนวน 86 ราย ซึ่งเราสามารถตรวจยืนยันไปแล้วว่าเป็นใครเนี่ย 63 รายนะคะ ส่วนที่เหลือกำลังดำเนินการ ผล DNA อยู่ค่ะ คาดว่าเราจะทยอยแจ้งยืนยันว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครเพิ่มอะค่ะ ในอาทิตย์หน้าน่าจะได้เพิ่มมากกว่านี้อะค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นความหมายคืออย่างนี้นะคะ คือตอนนี้มีญาติมาแจ้งสูญหายเพิ่มเติมขึ้นในระยะเวลาที่ผ่านมา ทีนี้พอญาติมาแจ้งว่าสูญหายเพิ่มเติมขึ้น ก็จะต้องมีกระบวนการในการตรวจDNA ดังนั้นตอนนี้เนี่ยตรวจแล้วเก็บ DNA แล้วเนี่ย 99 รายว่าสูญหายนะคะ ใน 99 รายที่สูญหายและอีก1รายกำลังจะตรวจเท่ากับว่า 100 รายที่มาแจ้งสูญหายซึ่ง100 รายที่แจ้งสูญหายเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราสามารถเอาร่างกายออกไปแล้วก็บอกได้แล้วว่า ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีทั้งหมดกี่ร่างก็คือ 86 นะคะ แต่ว่ายืนยันว่าเป็นใครพูดง่ายๆก็คือเทียบกับ 99 DNA เนี่ยซึ่งเดี๋ยวจะเป็น 100 นะคะ เทียบแล้วเนี่ย63 ก็คือแจ้งญาติแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยดังนั้นเท่ากับว่าผู้สูญหายตอนนี้ที่มีมาแจ้งผู้สูญหายก่อนนะคะ ก็คือมี 100 แหละเป็น 100 ละถือว่าแต่เก็บ DNA แล้ว 99 อีกหนึ่งกำลังรอ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้เนี่ยทำให้เรามาดูจำนวนของเราว่าถ้าจากการแจ้งสูญหายที่มีญาติมาแจ้งสูญหายเป็น 100 เนี่ยก็ต้องเท่ากับว่า ผู้สูญหายตรงนี้มันจะต้องถูกปรับอะค่ะเพราะว่าผู้สูญหายเต็มตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะต้องเป็น100ดังนั้นหมายความว่าเราก็ต้องไม่คิดผู้บาดเจ็บถูกไหมคะ ถูกไหมคะต้องไม่คิดผู้บาดเจ็บนะคะ100ที่มีผู้มาแจ้งว่าสูญหายก็จะต้องหักจากจำนวนของจำนวนร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็จะเหลือเป็นระหว่างติดตามเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้ระหว่างติดตามถ้าหักจาก100ก็คือเหลือ14ถูกไหมคะก็คือเพิ่มมา6ทีนี้จาก6รายเนี่ย เขามาแจ้งตัวญาติมาแจ้งแล้วก็อยู่ในกระบวนการเก็บ DNA เพราะว่าในการแจ้งเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจทวนหลักฐานด้วยถึงจะมาขอปรับทีเนี้ยทางฝั่งเราอ่ะเนื่องจากตอนนี้เราถึงชั้นใต้ดินแล้วแล้วก็เราเนี่ยกำลังจะทำตัวรื้อถอนเนี่ยเสร็จเราก็มีกำหนดที่เราอยากจะปิดงานตรงนี้ให้เสร็จดังนั้นเนี่ยก็เลยทางพิสูจน์หลักฐานก็เลยขอว่าถ้าอย่างนั้นวันนี้เราทำจำนวนให้เท่ากับที่วันนี้จบ ตัดจบปิดแล้วเนี่ยก็คือมียอดของผู้ที่สูญหายมาแจ้งอันนี้เบสออนการแจ้งของญาตินะคะว่าสูญหายเพราะอย่างเอาแบบคร่าวๆมีคนแจ้งว่ามีญาติมาทำงานอยู่ในตึกสูงๆในเขตจตุจักรอย่างเงี้ยจากการแจ้งลักษณะนี้ขอเป็นคร่าวๆนะคะพอแจ้งแบบนี้ก็ทางฝ่ายรับแจ้งทางสน.ทางคนรับแจ้งก็ต้องรับแจ้งแล้วทางนี้ก็ขอตรวจDNA ก็เก็บไว้เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้เดี๋ยวจะ ขอปรับนะคะปรับตัวเลขตรงนี้จากการแจ้งผู้สูญหายอันนี้ต้องชัดเจนนะคะเป็นการแจ้งผู้สูญหายเพิ่มเติมนะคะที่ผ่านมาที่ทางนี้เขาใช้วิธีการในการปรับแล้วก็ตรวจหลักฐานเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะปรับเนี่ยปรับตัวเลขเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องบอกให้ทางสื่อมวลชนทราบก่อนว่าต้นสายปลายเหตุของการ ปรับตัวเลขคืออะไรแล้วก็การปฏิบัติการของเราก็คือเราก็รื้อจนหมดนั่นแหละค่ะแล้วก็ต่อจากนี้เนี่ยชิ้นส่วนที่อยู่ที่ทางพิสูจน์หลักฐานที่อยู่ทางนิติเวชด้วยเนี่ยก็ยังมีอีก20 กว่าคิดว่านะคะยังอยู่ที่เป็นชิ้นส่วนทั้งชิ้นส่วนร่างกายที่จะสามารถนำมาระบุได้ในอีก20 กว่าแน่ๆที่อยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นตัวเลขก็จะถูก ทยอยขึ้นเพราะฉะนั้นการปรับนี้ คงปรับครั้งนี้แล้วก็จบแล้วค่ะเพราะว่านี่คือได้รับการยืนยันแล้วก็ตรวจทั้งหมดแล้วค่ะ ปรับเลยก็ได้นะคะมีคำถามไหมคะ ก็ตอนนี้ถ้า ในการแจ้งของทางพิสูจน์หลักฐานทางนิติเวชเนี่ยเรามีการแจ้งสูญหาย199เก็บ DNA เรียบร้อยแล้วนะคะอีก1รายกำลังจะเก็บจาก100เป็นการมาแจ้งว่าสูญหายดังนั้นต้องไม่รวม9นี้ถูกไหมคะเพราะ9นี้เขาเป็นผู้บาดเจ็บตั้งแต่วันแรกเขาก็มีญาติเขาก็ identify กลับบ้านการแจ้งจนถึงวันนี้มีผู้เสียหายเนี่ย100รายดังนั้นก็ต้องเอา100ลบจาก86ที่เรา พบร่างแล้วเรียบร้อยแล้วก็ทางนี้ตรวจแล้วด้วยว่าร่างถือเป็น1ร่างและ86ร่างเรา identify เรียบร้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องบวกอีก6อะค่ะ เพราะ86ต้องบวกอีก14ถึงจะได้100ค่ะ มีคำถามไหมคะ โอเค ใช่ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นในพอตรงนี้บวกปุ๊บตรงนี้ก็ต้องบวกอีก6เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าผู้ประสบเหตุแต่ต้องเรียนก่อนนะคะว่า สื่อคงจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเพิ่งปรับจำนวนอันนี้ก็เราก็ถามทางพิสูจน์หลักฐานและนิติเวชเหมือนกันว่า based on การแจ้งสูญหาย based on การแจ้งสูญหายนะคะซึ่งก็จะมีการแจ้งอย่างเท่าที่ทราบเมื่อวานวันนี้ก็มีผู้มาแจ้งเพราะฉะนั้น based on การแจ้งดังนั้นเมื่อเป็นการแจ้งเขาก็ต้องพิสูจน์ว่าพอมีการแจ้งเพิ่มการเก็บมาทำงานเขาก็ต้องมีการถามรายละเอียดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาขอปรับเพราะฉะนั้น เอาแปรงแล้วกระดานไปไหนเอาใช้ทิชชู่เหรอ เพราะฉะนั้นถ้าให้ปรับตอนนี้ก็คือว่าจากตัวที่เขายืนยันแล้วว่า100เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องถูกปรับด้วยก็เท่ากับว่าจากที่เคยมี การเก็บหลักฐานแล้วก็การแจ้งของตัวบริษัทแล้วก็การแจ้งของญาติที่เพิ่มเติมจากที่เราเคยเชื่อว่าตรงนี้จะมีผู้สูญหายเนี่ยยังค้างอยู่94ถูกไหมคะเพราะยอดเดิมมันเป็น103ทีนี้พอมีคนมาแจ้ง100มันก็เท่ากับว่ายอดตรงนี้ต้องปรับให้เป็น100เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น109ค่ะ ค่ะโอเคขอบคุณค่ะมีค่ะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ฟังทางนี้แล้วกันนะ
ค่ะตอนนี้ที่63รายที่เราพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นใครนะคะมียอดคนไทยอยู่46รายค่ะ แล้วก็มีพม่า15รายกัมพูชา1แล้วก็ลาว1นะคะ ไทย46ค่ะ พม่า15ค่ะ แล้วก็กัมพูชา1ลาว1ค่ะอันนี้คือเป็นยอดที่ยืนยันตัวตนได้แล้วค่ะ อันนี้ไม่ได้เอาตัวเลขมาค่ะว่าเป็นคนไทยเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ